โคตรใหม่โคตรว้าวโคตรน่าตื่นเต้นถูกใจไม่มีคำว่าแพงถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเซลบอลกับช่องรถมือสอง สองสามนาทีนะครับวันนี้มาเอาใจคนงบน้อยอยากมีรถใช้กับรถยนต์ Honda City Type C เครื่อง 1,500 cc เกียร์ออโต้ปี 2002 นะครับสภาพไม่ต้องพูดถึง 1 ในตองอูหาที่ไหนไม่ได้นะครับและราคาเนี่ย 119,000 บาทเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมรถกันครับไปครับ ครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวมาชมรถกันสำหรับรถคันนี้นะครับที่มันบอกว่าสภาพ1ในตองอูเนี่ยเพราะอะไรนะครับสำหรับโครงสร้าง body ตัวถังครับมาชมไปพร้อมๆกันนะ สำหรับรถคันนี้นะครับคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับไม่มีการทำสีไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อรถราคาประมาณนี้ได้โครงสร้างแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับโอเคนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับถือว่าสวยมากๆยางfirestoneปี 2020 นะครับเพื่อนๆพี่ๆซื้อต่อไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนยางแล้วรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยในส่วนของ detail option ด้านหน้าก็มีไฟหน้า multi-reflector มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับและในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับและที่ผมอยากจะให้ดูอีกนิดนึงนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับ อาร์คข้างประตูทั้ง4ฝั่งนะเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยชนรอยอะไรเลยนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยปั๊มมาจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยทั้งประตูหน้าประตูหลังเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายรถและสภาพภายในกันครับไปครับ ก่อนที่ไปชมภายในนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียด detail ด้านหลังกันก่อนสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็น Honda City Type C นะครับก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์บ่งบอกที่ฝาด้านท้ายนั่นเองนะครับและรถคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับและสำหรับรถคันนี้นะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังโคตรกว้างครับเพื่อนๆพี่ๆ กระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบสบายแต่มีตำหนิอยู่อย่างนี้ครับรถคันนี้เคยทำสีฝาท้ายมามีการแกะ น็อตไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้โดนหนักนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานด้านหน้ายังคงเดิมๆอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปชมภายในกันโคตรใหม่โคตรว้าวโคตรน่าตื่นเต้นไปครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพภายในใหม่มากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์อยู่ 240,000 กิโลเมตรนะครับ องค์แอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบนะครับ และในส่วนของเบาะเนี่ยมาพร้อมเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ สภาพไม่ต้องพูดถึง 99.99% นะครับ การันตีจากผมเอง คอนโซลไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยเป็น power นะครับ มีวัดรอบตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปกันบ้างไปครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูไปตามบอลนะ สภาพเนี่ยใหม่มากนะครับ ไม่มีรอยการจับรอยขนแมวรอยเล็บรอยอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างของตัวรถเนี่ยอยู่ครบนะครับ ปุ่ม AC ปุ่มขอทาง ปุ่มปรับเปลี่ยนนาฬิกา แอร์ที่เป็นมือปรับนะครับ ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บเลยครับ แล้วก็วิทยุที่เป็น Pioneer แบบ 2 ดินด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ และในส่วนของเกียร์เนี่ยเข้าไปเนี่ย smooth มาก ไม่มีกระตุกเลยนะครับ อยากให้มาทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะครับ อันนี้การันตีและยืนยันจากผมเลยนะครับ และที่สำคัญลูกค้าเก่าติดตั้งตัวเพิ่มพวก USB เสียบสายชาร์จไฟให้กับผู้โดยสารที่นั่งข้างๆไว้ด้วยนะครับ ครบจบเอาไปถือว่าจบเลยนะครับ แจ้งราคากันอีกครั้ง 119,000 บาท ได้ Honda City Type C ปี 2002 เกียร์ออโต้สีแดง นะครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพง แต่ถ้า ถูกหวยมาซื้อกับบอลได้แฮ่โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจโทรมานะ 0968642522 นะครับ ยินดีดูแลและให้คำปรึกษารถคันนี้ซื้อสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไป วันนี้บอลลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ